เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจรักเหรียญสงขลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับรายการรับซื้อของเพจรักเหรียญสงขลานะครับ อันดับแรกเลยก็คือเหรียญเนื้อเงินเนื้อทองคำแล้วก็เหรียญที่ระลึกร5นะครับ อันดับที่2นะครับก็คือกระเพาะปลาเก่านะครับ อันดับที่3ก็เป็นเครื่องเงินนะครับถมทองแล้วก็พวกเช่นหมากต่างๆ อันดับที่4นะครับก็เป็นโสมเกาหลีเก่านะครับแล้วก็พวกเหล้าเก่า อันดับที่5นะครับก็คือพวกเครื่องกระเบื้องนะครับ เครื่องถ้วยชาต่างๆนะครับ
เหรียญ1บาทปี 2493 นะครับ รับซื้อราคา 30,000 บาทขึ้นไปครับ
เหรียญที่ระลึกปลีดอกออกผลร่มเย็นนะครับชุดนี้รับซื้อ 15,000 ถึง 2,000 บาทนะครับกระเพาะปลาเก่านะครับ รับซื้อกิโลละ 10,000 ถึง 100,000 บาทนะครับเหรียญวันดอลลาร์นะครับรุ่นนี้รับซื้อเหรียญละ 2,000 บาท ครับเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับรุ่นนี้รับซื้อเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญร5นะครับรศ127ก็รับซื้อ 20,000 ถึง 80,000 บาทแล้วแต่สภาพนะครับเหรียญ5บาทปี 2540นะครับรับซื้อ 3,000 ถึง 7,000 บาท
เหรียญเสมาจปรนะครับ รับซื้อ 2,500 บาทขึ้นไปแล้วแต่สภาพครับ
ต่อมาก็เป็นเหรียญนะครับ1ดอลลาร์ควีนวิกตอเรียนะครับรับซื้อเหรียญละ 5,000 บาท ต่อไปก็เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับรับซื้อเหรียญละ300ถึง 1,000 บาท เหรียญราชมังคลาภิเษกนะครับเหรียญนี้รับซื้อ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับและสุดท้ายเหรียญพระมหาชนกนะครับพิมพ์ใหญ่รับซื้อ 100,000 บาทครับ